4 ประตูที่ราคาทั้งถูกแล้วก็ผ่อนสบายๆครับเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นครับกับคันนี้ Ranger XLS ขับ 2 เกียร์ออโต้ 6 สปีด จัดมาให้กันคุ้มๆแบบนี้เลยครับในราคาพิเศษครับ 799,000 บาทจาก 924,000 บาทครับ พร้อมผ่อนเพียง 9,377 บาทเท่านั้นเองนะเลือกได้เลยครับว่าจะเอาโปรโมชั่นแบบไหนของแต่งเราก็มีให้แต่วันนี้เดี๋ยวพามาดูรถเดิมๆกันก่อนครับอย่างแรกของเราครับด้านหน้ากระจังหน้าของตัว Next Gen XLS เนี่ยครับมีความเปลี่ยนพิเศษเป็นสีใหม่ในปี 2025 ใช้เป็นสีเทากราไฟต์แบบนี้แล้วก็ตัวรังผึ้ง ข้างในตรงนี้ครับจะมีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน ไม่ทำให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีความร้อนสะสมภายในห้องเครื่องจนมากเกินไปก็ยืดอายุการใช้งานของตัวรถอีกแล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย ตัวของ ด้านหน้าก็จะมีพัดลมไฟฟ้าในการช่วยระบายความร้อนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับแล้วก็ของตัวไฟหน้าคันนี้ครับได้เป็นไฟหน้า LED Multi Reflector เป็นไฟหน้ารูปทรง C clamp แบบนี้ครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่ติดตอนกลางวันแล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้เข้ามาแล้วก็สบายขึ้นไปอีกครับแล้วก็ยังสามารถปรับไฟสูงต่ำแบบแมนนวลได้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูครับว่ามันปรับยังไงตรงไหนกัน ด้านหน้าตรงนี้ยังไม่หมดไฟตัดหมอกครับได้เป็นไฟฮาโลเจนมาแต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องของฟังก์ชันครับ ได้ฟังก์ชันในเรื่องของระบบช่วยเลี้ยวมาให้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขับรถนะครับ เวลาที่เราหักพวงมาลัยเลี้ยวตอนคืนเนาะไฟตัดหมอกซ้ายเนี่ยจะติด ถ้าเราหักพวงมาลัยทางซ้ายถ้าเราหักพวงมาลัยไปทางขวาไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดอันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันครับที่ดีมากๆมาเสริมในเรื่องของความปลอดภัยในตัวของ Ford Ranger ด้วยเดี๋ยวมารู้จักเครื่องยนต์ของเขากันบ้างครับว่าให้ขุมพลังอะไรกันมาเดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูกันเลย คันนี้เนี่ยได้เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรดีเซลแรงม้าที่ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรมาดูใกล้ๆครับว่าพื้นที่เขาโล่งขนาดไหน เกียร์ได้มาเป็นเกียร์6 สปีดออโต้ครับเทอร์โบแบบแปรผัน เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรมีขนาดเล็กครับ ทั้งประหยัดน้ำมันต่อภาษีถูกแล้วก็เพิ่มพื้นที่ ภายในหน้าห้องเครื่องให้มีที่โล่งด้วยแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะเพราะว่าตรงนี้เห็นไหมโล่งตรงนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าทำให้ระบายอากาศ เนี่ยอากาศหมุนเวียนข้างในเนี่ยทำได้ดีครับไม่ให้ตัวรถเนี่ยมันมีความร้อนสะสมเยอะจนเกินไป ด้านนี้กันบ้าง อันนี้ก็เป็นในเรื่องของตัว น้ำฉีดกระจก ก็ติดมาเป็นอย่างนี้ให้นะครับก็สามารถเติมได้น้ำเปล่าน้ำสะอาด แต่ว่าไม่แนะนำให้เติมน้ำยาพวกน้ำยาเช็ดกระจกพวกซันไลอะไรพวกนี้ครับอาจจะทำให้หัวฉีดมันอุดตันได้ สีเขียวๆเป็นน้ำยาหล่อเย็น มันก็จะมีบอกครับว่าฉีดบนขีดล่างแม็กกับมินถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำยาตัวนี้มันพร่องลงไปเหลือต่ำกว่าขีดมิลครับแนะนำว่าให้เติม น้ำยาหล่อเย็นของฟอร์ดลงไปเป็นแกลลอนสีดำนะครับจุดเดือดที่ 107-108 องศาแล้วก็ระยะการเปลี่ยนถ่ายของน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยอยู่ที่รอบ 150,000 โล ต่อมาอันนี้เป็นกระปุกน้ำมันเบรกนะครับดูกันยาวๆไปเลย จะเป็น dot four นะครับระยะการเปลี่ยนถ่ายของน้ำมันเบรกครับอยู่ที่ 45,000 โลเราก็สามารถดูแลในการตรวจสอบตรงนี้ได้ กรองอากาศเราสามารถถอดมาเป่าได้นะครับแล้วก็ระยะการเปลี่ยนถ่ายของกรองอากาศเนี่ยระยะการเปลี่ยนอยู่ที่ 45,000 โลเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลเป็นสายพาน timing แต่ไม่ต้องกังวลครับในการดูแลเราสามารถเปิดฝาน้ำมันเครื่องนี้ครับในการส่องดูของตัวสายพานได้ถ้าหากสายพานเปื่อยหรือว่ายุ่ยนะฮะเราก็สามารถเปลี่ยนก่อนได้แต่ว่า Next Gen เนี่ยระยะการเปลี่ยนสายพาน timing อยู่ที่ 6 ปีหรือว่า 150,000 กิโลเมตร เราก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ถ้าผู้ใช้รถเนี่ยหรือว่าลูกค้าที่ใช้อยู่นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงตามรอบเลยทุกๆ 1 ปีหรือว่า 15,000 กิโลเมตรก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของตัวสายพาน timing ครับก็ใช้กันไปจนถึงรอบเลย 6 ปีหรือว่า 150,000 กิโล แบตเตอรี่เป็นแบต AGM นะครับขนาด 80 แอมป์ 800 CCA ในอุณหภูมิติดลบสตาร์ทง่ายๆเลยครับชึ่งเดียวติดแล้วก็เป็นแบตแบบ maintenance free คล้ายๆแบตเจลครับเพราะว่าข้างในเขาจะมีการ ชาร์จประจุอะไรของเขาเองนะครับตัวกรองโซล่าก็อยู่ด้านในนะครับการเปลี่ยนถ่ายก็อยู่ที่ 75,000 กิโลเมตร ก็ ดูแลกันไปตรงนี้ก็มีกล่องฟิวส์มาให้ครับในการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมถ้ามีการตกแต่งเพิ่มนะ ห้องเครื่องเนี่ยก็ประมาณนี้เลย ถึงแม้จะเป็นเครื่องดีเซลเครื่องเล็กแต่ว่าแรงม้าไม่เล็กนะครับ แรงม้าแบบใหญ่ๆขับกันแบบ ทันใจเลยสนุกๆด้านข้างกันต่อ ในปี 2025 ครับมีการเปลี่ยนลายล้อแม็กมาใหม่เป็นล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วครับแบบนี้เลย เป็นสีดำตัดกับสีเทากราไฟต์มาพร้อมยางเดิมแบบนี้เป็นยาง HT HT ดีไงครับเสียงเงียบ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ทำให้ตัว HT เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นยางเดิมที่ยังคงแบบ ลูกค้าหลายคนก็ไม่ชอบเปลี่ยนนะเพราะว่าเขาบอกยางเดิมมันดีมันเกาะถนนดีอยู่แล้ว แล้วก็สมรรถนะของตัวนี้ครับช่วงล่างนี่เป็นแบบ twin tube เรื่องของการบรรทุกรับน้ำหนักเยอะๆเนี่ยทำได้ดีแล้วก็มีการขยายฐานล้อขึ้นครับข้างละ50มิลลิเมตรทำให้ตัวถังมีความกว้างขึ้นด้วยแล้วก็เข้าโค้งมั่นใจกับถนนได้ดีขึ้นเพราะว่าโช้คอัพย้ายมาอยู่นอกแชสซีแล้วเรียบร้อยครับ เรื่องของการลุยน้ำครับลุยน้ำได้ถึง80เซนติเมตรครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงบริเวณแก้มข้างนี้ครับเพราะว่า ของตัวฟอร์ดเราเนี่ยมีการยกในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ไดชาร์จสายไฟมาอยู่ด้านบนแล้วทำให้การลุยน้ำเนี่ยครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้80เซนเลยนะลุยกันแบบสบายๆไม่ต้องห่วงบ่อวัดใจก็ไปได้ คันนี้ก็เตรียมส่งมอบมีการติดตั้งคิ้วคอนศาสตร์ฟิล์มเซรามิกนะครับสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ว่าจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันต่อ ที่ผมบอกว่า โช้คอัพย้ายมาอยู่นอกแชสซีหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับมาใกล้ๆได้เลยครับนี่เราจะเห็นนะครับว่าโช้คอัพมีการถูกติดตั้งอยู่นอกแชสซีรถ ทำให้การเข้าโค้งการขับขี่เนี่ยมันมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบฮาโลเจนให้แสงสว่างที่ชัดเจน คนขับตามหลังเห็นชัดแน่นอนแล้วก็มีการติดในเรื่องของตัวครอบไฟท้ายเพิ่มมาให้ป้องกันการกระแทกนะครับไม่ให้มันแตกหรือว่าเป็นปัญหาอะไรตามไป กันชนท้ายเป็นสีดำเงาแบบนี้ครับ เป็นสีดำด้านขออภัย เป็นสีดำด้านแบบนี้เข้ามาให้จากโรงงานเลยนะ ถ้ารถเป็นสีขาวก็เป็นสีดำด้านครับไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่ต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถ XLS ได้ในเรื่องของตัวกล้องมองถอยมาแล้ว ขึ้นที่หน้าจอ Sync 4A เลย แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องเนี่ยมีความคมชัด มีในเรื่องของเส้นกระยะเข้ามาให้ นะครับเส้นในเรื่องของการเตือนว่าใกล้ไกลแค่ไหนแล้วก็จะมีบอก กระบะก็ยังคงเป็นกระบะแบบขนาดกว้าง แต่ยังไม่ได้ผ่อนแรงนะครับ ถ้าใครอยากอัปเกรดเป็นแบบกระบะผ่อนแรงหรือว่าใส่โช้คอัพ slow down ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้ ตัวรถแม็ก liner มีแถมให้แล้วนะครับเป็นแบบเรียบก็สะดวกสบายเวลาใช้งานจะนอนจะนั่งก็ใช้งานได้ง่ายเลย ด้านข้างครับตรงนี้จะเป็นในเรื่องของบันไดเหยียบขึ้นข้างท้ายกระบะ นี่เราก็มีมาให้แล้วครับเผื่อใครที่เป็นสายสัมภาระก็ไม่ต้องกังวลเหยียบขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปจัดการเอา แล้วก็มีเรื่องของตัวครอบขอบกระบะแบบนี้มาให้ ก็สำหรับใครต้องการติดตั้ง sport bar roll bar ของแต่งก็สามารถติดตั้งได้เลย แค่ตรงนี้ถอดที่ปิดออกมันก็จะมีรูสำหรับร้อยน็อตเข้าไปให้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างครับว่า XLS คันนี้ได้อะไรกันมา ภายในนะครับได้ในเรื่องของเบาะหนังมาแล้วครับในปี 2025 เป็นเบาะหนังทั้งคันนะ สามารถปรับระดับสูงต่ำหน้าหลังขึ้นลงได้ สวยๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% ทำงานแบบมอเตอร์ไฟฟ้าเลยนะครับควบคุมง่าย นิ้วเดียวมือเดียวขับได้ครับ ผู้หญิงก็ขับได้ง่ายๆเลยไม่ต้องไปใช้กำลังเยอะ แล้วก็พอเป็นไฟฟ้าเนี่ยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันประหยัดแน่นอนครับ แล้วก็ มีระบบป้องกันการสั่นสะเทือนมาให้ยังพวงมาลัยด้วย เวลาที่เราขับลุยหินลุยน้ำต่างๆ ก็ สั่นสะเทือนน้อยลงกว่าดีขึ้นกว่าเดิม เดี๋ยวดูตรงสวิตช์ไฟกันบ้างนะครับ ไฟออโต้มีมาให้อยู่แล้วอย่างที่ผมบอกครับ หรี่แสงสว่าง 2 หน้าจอ ไฟตัดหมอกตรงนี้ แล้วก็0ถึง4จะเป็นการปรับสูงต่ำไฟหน้า 0 1 2 3 4 เนี่ย ถ้าเรายิ่งปรับเลขสูงขึ้นเนี่ย ไฟจะยิ่งกดต่ำลงกรณีที่แบบว่าคันนี้เราใช้งานหนัก บรรทุกของหลังเยอะแล้วมันเชิดเราก็สามารถปรับให้มันเป็นเลข4ให้มันกดต่ำลงมาได้ หน้าปัดครับได้เป็นขนาด 8 นิ้ว สามารถดูได้ครับว่าน้ำมันเราเหลือเท่าไหร่นะครับ ความร้อนกี่องความร้อนอยู่ที่ระดับไหน เกียร์ตำแหน่งไหนมีบอกหมดเลย เราสามารถดูได้ พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะ สามารถควบคุมเกี่ยวกับตัวหน้าปัดตรงนี้ได้ เครื่องเสียงก็อยู่ด้านล่าง แต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีที่ว่างไว้ให้สำหรับอัปเกรด cruise control ใครที่อยากใช้ cruise control ใน XLS ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ตัวหน้าจอ Sync 4A ครับได้เป็นขนาด 10.1 นิ้ว เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้ ดูแผนที่บนหน้าจอ Sync ได้เลยครับ ไม่ต้องไปต่ออะไรให้มันยุ่งยาก หรือใครอยากอัปเกรดให้ดูวิดีโอก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตัวรถสามารถดูคู่มือการใช้งานได้ครับเผื่อใครที่ซื้อไปเนี่ยอาจจะยังใช้ไม่เป็นไม่คล่อง เราสามารถเปิดดูคู่มือได้เลยจากหน้านี้เขาจะมีบอกให้หมดเลยนะครับ ตัวแอร์ เย็นเจี๊ยบ ไม่ต้องห่วงครับ เตรียมผ้าห่มไว้ด้วย ซื้อรถกับผมเดี๋ยวผมแถมผ้าห่มให้ในรุ่น XLS ครับ เพราะไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้ มี USB Type A Type C เข้ามาให้ครับในการชาร์จแบตเตอรี่ หรือใครอยากอัปเกรดเป็น Wireless Charge ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตัวรถปี 2025 ครับ เป็นยูโร 5 มาแล้วเรียบร้อย ได้ในเรื่องของระบบ Auto Start Stop เข้ามาให้ครับ ในการใช้งานก็คือมันจะเปิดมาให้เราเองอยู่แล้วครับ ตอนนี้ถ้าเราต้องการที่จะปิดก็แค่กดปิดทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถเท่านั้นเอง ส่วนตรงนี้เป็นโหมดการขับขี่นะครับ มีโหมดมาให้ถึง 4 โหมด เป็นโหมดปกติ ถนนลื่น ประหยัดลากพ่วง อยากใช้โหมดไหนเลือกโหมดนั้นได้ตามสะดวกสบายเลย ตัวเกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีดคันเกียร์ยาวแบบนี้ แล้วก็มีปุ่มบวกลบที่ตัวหัวเกียร์ครับ เป็นเกียร์แบบ progressive เราสามารถเลือกปรับได้ หรือว่าปรับเป็นเกียร์ manual ตัว M ก็ได้ หลักๆของตัว XLS ระบบความปลอดภัยต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัย 6 ลูก ระบบ ABS ป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรกนะครับ EBD ระบบ HLA ช่วยออกตัวทางลาดชัน Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรี แล้วก็ระบบ ROM ป้องกันรถพลิกคว่ำมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับใน XLS รุ่นนี้ครับก็ถือว่าครบมากในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็ออปชันที่มีมาให้ ถ้าใครชอบคันนี้แค่ 799,000 บาท เป็นราคาพิเศษเข้ามาให้แล้วเรียบร้อยครับ ก็ถ้าใครสนใจยังไงสามารถติดต่อที่ไลน์ตรงนี้ได้หรือว่าโทรมาหาผมได้ครับ เดี๋ยวมีทีมงานเนี่ยเสนอโปรดีๆไว้ให้ วันนี้ฝากติดตามช่องไว้ด้วยครับ กับช่องโปรเบลผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดเดี๋ยวเราเจอกันในรอบคันหน้าถ้าอยากให้ผมมารีวิวคันไหนแบบละเอียดละเอียดอีก คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันได้ครับ